Hello แม่มดสลัมมาแล้วค่ะ อี พี สิบสอง นะคะ ลัคนาราศี ตุลนะจ๊ะ คุณตุลนะคะ ยี่สิบสาม กันยาถึง ยี่สิบสอง ตุลา เรามาเช็คพลังงานความรักของคุณตุลช่วงสงกรานต์เฟสกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ คุณตุล หนึ่งถึงสิบห้า เมษายนนี้ หกสอง นะจ๊ะ เรามาเช็คพลังงานของคุณตุลที่มี relationship อยู่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณตุลบ้างในช่วงลูป เมษายนนี้นะคะ เอาล่ะ คุณตุลที่มี relation อยู่นะ แม่ว่าจะเช็ค พลังงานตัวตนของคุณตุลก่อนนะคะใบแรก Hermit นิ่ง ก็เป็นคุณตุลดีนะ เป็นผู้ที่ใช้ปัญญานะคะ ทุกอย่างคิดก่อนพูด ทุกอย่างคิดก่อนทำ นี่คือพลังงานของคุณตุลนะจ๊ะ เอาล่ะ เช็คต่อไม่รอแล้วนะ เกิดอะไรขึ้น The World น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องความรัก หรือคุณตุลเองอาจจะคิดที่จะเปลี่ยนแปลงเรื่องความรักนะคะ จะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางใดงั้นหรือ Strength ดูรักตัวเองมากเลยคุณตุล ดูคัมภีรภาพนะคะ แสดงว่าอาจจะเป็นไปได้ว่า คุณตุลอาจจะค่อนข้างที่จะเหนื่อย แล้วก็ นิ่งเรื่องความรักพอสมควร หลังจากที่ว่าเหนื่อยมานานนะคะ เจ็บมาเยอะ Devil นี่ไง คุณเจอกับพลังงานของอะไรที่มันค่อนข้างที่จะแบบ ไม่ชัดเจน รักสามเศร้า การไปเป็นมือที่สามของใคร หรือใครเข้ามาเป็นมือที่สามของคุณตุลนะคะ เช็คต่อ แต่ยังไงก็ตามแต่ตัวตนของคุณตุลยังเป็นพลังงานของ Hermit นะ อาจจะนิ่งเพื่อจะคิด The Sun คิดออกแล้ว <laughs> คิดออกแล้ว คิดออกว่าไงจ๊ะตุลจ๋า Ten of Pentacles เงินน่าจะดีสุด <laughs> หรือครอบครัวมาก่อนนะคะ ลูกมาก่อนแม่มาก่อนนะ ผู้ชายไม่ต้องก็ได้อะไรแบบนี้หรือเปล่า อีกใบหนึ่ง Nine of Cups เรื่องความรักมันมีอะไรให้ concentrate ต้องเยอะ มันไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องของชู้สาวก็ได้นะคะ นี่คือพลังงานของคุณตุลที่มี relationship อยู่นะ เดี๋ยวแม่มดจะเช็คด้วย สำหรับนี้ว่า จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณตุลในช่วงลูปเมษานี้นะคะ ที่มีความ สงบ งบเงียบ นะ ดูมีสติ ดูใช้ปัญญาอยู่ คุณกำลังตัดสินใจอะไร เรื่อง relation ของคุณใช่ไหมนะคะ เราถามจักรวาลกันดีกว่า Nine of Coins นะ คุณมี Ten of Coins คุณมี Nine of Coins คุณอาจจะให้ priority เรื่องงานเป็นหลักแล้วล่ะนะ เรื่องงานเป็นหลักแล้วนะคะ เรื่องเงินเป็นหลัก แล้วคุณ freedom ตัวเอง คุณปลดปล่อยตัวเอง จากความเครียดเรื่องความรัก Eight of Cups มันเหมือนกับว่าคุณเจ็บปวดจากความรักของคุณนะนะ จากคนเจ้าชู้มากรัก Strength นี่คุณได้ Strength สองใบ คุณได้ Strength สองใบ คุณตุลค่อนข้าง strong มากจริงๆ ในช่วงลูปเมษานี้นะ คุณคง หาสิ่งยึดเหนี่ยวในใจ และหนึ่งในนั้นก็คือคนที่รักคุณ และคนที่คุณรักที่ไม่ใช่เรื่องของชู้สาวก็ได้นะคะ หรืออาจจะเป็นเรื่องของชู้สาวก็ได้ แต่เพียงแต่ว่า คุณให้ priority เรื่องงานมาก่อนมันก็จะเบาไปหน่อย Four of Steps ยังไงคุณกับเขาก็ ยังประคับประคองกันอยู่นะ ยังไม่ได้ถึงขนาดหักดิบเลิกลาหย่าร้าง แต่ว่า มันเป็นลักษณะของการแบบ นอกลู่นอกทางชั่วครู่ชั่วยาม หรือจะให้อภัย เนี่ย fertility อาจจะเป็นไปได้ว่าคุณกับเขามีลูกด้วยกันแต่งงานกันแล้ว หรือมีแพลนว่าจะ ขยายครอบครัว หรือกำลังท้องอยู่ แล้วเขาอาจจะแอบไปแบบแอบซุกซนตามประสานะคะ Kings of Arrows นะ เนี่ยมันเป็นพลังงานอย่างนี้จริงๆคุณ เขาก็อาจจะเป็นอะไรที่แบบ คือคุณกับเขาอาจจะมีปากเสียงกัน เพราะว่าทะเลาะกันนะ เรื่องการจับโป๊ะได้ เรื่องการไปมีกิ๊กนะคะ แต่ยังไงก็ตามแต่ คุณตุลก็คงคิดว่า ฉันควรให้อภัย หรือฉันควรจะตัดสินใจยังไง Seven of Arrows ในคุณตุลบางคนอาจจะเลือกที่จะเท อาจจะเลือกที่จะบล็อก อาจจะเลือกที่จะหันหลังให้กับความสัมพันธ์นี้กับคนคนนี้ไปเลย เพราะว่าอาจจะไม่ได้เป็นการจับโป๊ะได้ครั้งแรก แล้วก็ดูเหมือนกับเรื่องงานก็ดูจะค่อนข้างเข้าข้างคุณตุลด้วยแหละนะ เรื่องงานเรื่องเงินดูดี ดูมีความสุข กับเรื่องของงานที่ทำตอนนี้ กับเรื่องของเงินตอนนี้ดูดีนะคะ แต่เรื่องความรักอาจจะแบบ ตุ้งนิดนึงเนาะ แต่ก็ไม่เป็นไรสำหรับคุณตุลถามจักรวาลดีกว่าว่ามีอะไรอยากบอกคุณตุลที่มี relation อยู่ Heart to heart conversation เอาไงว่ามาเลย อย่างนี้นะ man to man talk นะ จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ คือเปิดใจคุยกันดีกว่า Express your love เปิดใจคุยกันจะอะไรยังไงก็ว่ามานะ อย่า คนที่ใช่จะไม่เหนื่อย แล้วก็ไม่ต้องพยายาม แล้วก็พูดกันตรงๆนะคะ มีอะไรมันต้องใช้ความซื่อสัตย์ต่อกันนะคะ คุณตุลคิดอย่างนั้น Romantic feeling ไม่แน่นะ ถ้าคุณได้เปิดใจคุยกันน่ะ มันอาจจะทำให้ทุกอย่างดีขึ้นนะคะ เช่น เขาอาจจะเลิกทำตัวอะไรก็ตามที่ว่า ชอบแอบบริหารเสน่ห์นะ ชอบโปรยเสน่ห์ให้คนนู้นคนนั้นคนนี้ ไพ่แม่มดซาร่า สำหรับนี้แม่นวัวตายควายล้ม เปิดลิขิตฟ้ากันดีกว่า ถามครูบาอาจารย์ว่า คุณตุลจะตัดสินใจยังไง เรื่อง relation ในครานี้นะคะ หืม ครูบาอาจารย์จะบอกอะไรคุณ ครูบาอาจารย์บอกว่าพ่อตัวดีแม่ตัวดีของคุณ ก็คงจะต้องมีการ คุยกันเจรจานะ ยังไงเขาก็ยังไม่ตัดคุณออกไปแน่นอนนะคะ ยังไงคุณกับเขาก็ยังต้องไปต่อ และยังไม่มีการเลิกราในช่วงลูป เมษานะ ในช่วงลูปสงกรานต์นี้ แต่ว่าคงจะต้อง มีการตัดสินใจหรือคุณตุลก็คงจะ ต้องการความชัดเจนในความสัมพันธ์นะคะ ซึ่งยังไงก็แล้วแต่คุณกับเขาต้องเปิดอกคุยกัน เปิดความรู้สึกกันว่าคุณรู้สึกยังไงกับเขา เขาจะได้ตอบกลับมาว่าเขาก็รู้สึกกับคุณเช่นเดียวกันจ้า เออนะ ช่วงนี้ก็ร้อนเหลือเกินนะ แม่มดว่ายังไงก็ใจเย็นๆนะจ๊ะคุณตุลฟังเขาก่อนนะว่าเขาจะพูดอะไรกับคุณนะคะ นี่คือคุณตุลที่มี relationship อยู่ แล้วก็ น่าจะพอไปวัดไปวาคาราโอเกะได้โอเคนะ ทีนี้เรามาเช็คพลังงานของคุณตุลที่มีความโสดกันดีกว่าว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณตุลที่โสด เอาล่ะ ขอให้จักรวาลเปิดความลับสวรรค์ให้ด้วยว่าคุณตุลที่โสดจะเป็นยังไงบ้าง ใบแรก สามไม้เท้า ให้ตัวแทนของคนโสดของคุณได้สามไม้เท้าแหละ เกิดอะไรขึ้นจ้าคุณตุลจ๋า ดูแบบมุ่งมั่น อืม The Empress คุณได้ Empress สองใบ เพราะฉะนั้น ไม่ใช่ Empress คุณได้ Strength สองใบ คนโสดค่อนข้างจะดูแบบอยากเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ อยากเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ เริ่มมองไปข้างหน้านะคะ อาจจะเป็นการเปิดใจ อาจจะเป็นการ หา passion ให้ตัวเองเรื่องงาน Nine of Cups อาจจะมีเรื่องดีๆเข้ามาหาคุณตุลนะจ๊ะ ในช่วงลูป เมษานี้ อุ๊ปส์อะไรเนี่ย ซึ่งน่าจะเป็นอะไรที่น่าจะมี การฉลองหรืออะไรสักอย่างบางอย่างเช่น คุณอาจจะมีโครงการที่จะไปเล่นน้ำ ในแดนไกลก็ได้นะ เช่น ไปเชียงใหม่หรืออะไรอย่างนี้นะ มีความสนุกสนานรอคุณตุลอยู่นะจ๊ะ ขยายต่อ High Priestess ดูเหมือนกับว่าคุณต้องใช้สติและใช้ปัญญามากในช่วงนี้ King of Pentacles น่าจะมีใครบางคนเข้ามา Justice ให้คุณได้ตัดสินใจในเรื่องความรักนะ คุณตุลที่เป็นโสด ตัดสินใจว่าอะไรจ๊ะคุณตุลจ๋า <laughs> สองใบนี้เลยแล้วกันนะ คุณได้สี่ดาบ แล้วคุณก็ได้เก้าไม้เท้า ดูเหมือนกับว่าคุณค่อนข้างที่จะ เรื่องงานเรื่องอะไรคุณดูโอเคนะ แต่กับคนคนนี้คุณดูไม่ค่อยโอเค แล้วเกิดอะไรขึ้นจ๊ะ ทำไมดูไม่โอเค ทำไมดูกำแพงสูง เขาอาจจะเป็นคนที่แต่งงานมีครอบครัวแล้ว หรือยังมีครอบครัวอยู่ เอ้ย บาดบาดบาดนะ คุณตุลไม่เอาแน่นอน แม่มดซาร่ารู้ ตุลคือตาช่าง ตาช่างคือตุล ไม่ยอมอยู่ในเงามืดแน่ คนคนนี้อาจจะเป็นคนมีครอบครัวแล้ว คุณอาจจะเจอใครบางคนในจากงาน นะ แล้ว เขา อาจจะเป็นเจ้านาย อาจจะเป็นเพื่อนร่วมงาน เข้ามาแล้ว คุณอาจจะรู้ว่าเขามีครอบครัวแล้ว ถึงแม้ว่าเขาจะมีปัญหาหรือ whatever แต่คุณตุลก็นิ่ง จักรวาลอยากบอกอะไร tradition นี่ไง มันเป็นเรื่องของ ขนบธรรมเนียมประเพณีนะคุณ แสดงว่าคนคนนี้มีสิทธิ์ที่จะแต่งงานแล้วแน่นอน Prince of Cups แต่เขาก็เป็นคนที่น่ารักกับคุณนะ แล้วคุณตุลก็ไม่อยากจะคบใครที่แบบเป็นเล่นๆนะมันเสียเวลา Balance จักรวาลบอกให้คุณรักษาระยะให้คุณวางตัวนะ ระหว่างคุณกับเขานะคะ ของพวกนี้ตบมือข้างเดียวไม่ดังอยู่แล้วคุณตุลนะ ยังไงก็ตามแต่ วางตัววางใจนะ ระวังตัวระวังใจนะจ๊ะคุณตุลจ๋าในช่วงเมษายนนี้ อาจจะมีใครบางคนเข้ามาและเป็นคนที่มีครอบครัวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตุลหรือลัคนาตุลก็ตาม โอเค จักรวาลอยากบอกอะไร deception ให้ระวังจริงๆนะ คนคนนี้ด้วยความที่ปากหวานนะ แล้วก็เป็นคนพูดเก่งนะคะ take care ดี looking talking ดี doing ดีนะ getting to know each other คือยังไงก็ตามแต่เนี่ย มันคบได้อะแต่เพียงแต่ว่า อย่างที่บอกให้ balance นะ ก็คือให้รักษาระยะนะ อย่าให้ล้ำเส้นก็แล้วกัน เพราะว่าเขาดูเหมือนจะเป็นคนที่มีครอบครัวแล้วอะคุณ อีกใบหนึ่ง reconciliation มันอาจจะมีการคุยกันอะไรก็ตามแต่ แล้วมันคลิกมันอะไร แต่ถึงยังไงก็ตามแต่คุณตุลก็ยังระวังตัวอยู่ดีนะคะ เขาน่าจะเป็นเพื่อนเก่า เป็นคนเก่าๆ เป็นคนที่คุณเคยรู้จัก คือ ถ้าเขาบอกคุณว่าเขาจะเลิกจะหย่าจะอะไรให้คุณตุลระวังนะ เพราะว่ามันอาจจะไม่ใช่นะคะ การคุยกันการอะไรกันอ่ะ มันอาจจะดูโอเค แต่ในความเป็นจริงอาจจะไม่ใช่ ยังไงก็เช็คนิดนึงแล้วกันนะคุณตุล กำแพงสูงไว้ดีกว่านะคะ เรามาถามครูบาอาจารย์ด้วยไพ่แม่มดซาร่าที่เปิดลิขิตฟ้าได้กันดีกว่าว่า คุณตุลจะตัดสินใจยังไงในคุณตุลที่เป็นโสด คนคนนี้ดันเป็นผู้ใหญ่ด้วยไง แล้วจะเข้ามา กระทันหัน เขาจะมากระทันหันเลยคุณตุล เช่นเขาเขาบอกว่าเขามาแล้วเขาบอกว่า เขามีปัญหากับ แฟนเขาเขาจะเลิกกับแฟนเขาเขาเลิกกับแฟนเขาเขาเลยกลับมาหาคุณหรือเขาหย่าเขาเลยกลับมาหาคุณยังไงก็ตามแต่นะคุณตุลดูมีพลังงานที่ไม่ไว้ใจนะคะเป็นลักษณะของคนที่เคยมีพันธะแต่คุณก็กับเขาก็สามารถที่จะเอ่อเคยรู้จักเคยสนิท เคยเป็นคนที่ ผูกพันกันทางด้านจิตวิญญาณนะคะแต่ จักรวาลยังเตือนคุณเรื่อง ความไม่ชัดเจนอยู่นะเพราะฉะนั้นคุณตุลก็จะต้อง ระวังในเรื่องนี้นะคะ เขาอาจจะยังไม่แห้งนะจ๊ะนะ ในการมาของคนคนนี้ก็ดูดูไปก่อนคาปูชิโน่บิงซูลาเต้ไปก่อนอย่าเพิ่งอินเยอะนะ แล้วก็ยังไงก็ตามแต่พลังงานทั้งหมดนี้อาจจะเป็นคุณตุลไปกระทำกับคนอื่นเขาก็ได้นะคะและในคุณตุลที่เป็นโสดนะ ก็อย่าลืม ตั้งจิตอธิษฐาน เรียกคู่บารมีคู่บุญก็แล้วกันนะคะแล้วก็ในคุณตุลที่มีความรักที่ดีอยู่ทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันนะจ๊ะสายใยแห่งบุญเหนียวแน่นที่สุดสำหรับการมาปรึกษาแม่มดSARAHไม่ต้องส่งวันเดือนปีเกิดมานะจ๊ะแม่มดใช้แค่รูปที่อัปเดตและชัดๆแม่มดรับพลังงานจากรูปเหล่านั้นที่คุณส่งมานะคะรีวิวถึงได้แม่นวัวตายควายล้มเพราะแม่มดมีเวของแม่มดเองโอเคแล้วก็ขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์ในเพจแม่มดSARAHนะคะแล้วก็ในช่อง YouTube แม่มดSARAHด้วยนะแล้วก็ขอบคุณสำหรับรีวิวที่ ดีดีเฮียนเฮียนสำหรับแม่มดนะคะในเพจแม่มดSARAHยังไงก็ตามแต่ Happy Anniversary สงกรานต์เฟสนะจ๊ะคุณตุลจ๋าแล้วก็ ขอให้คุณผ่านพ้นอุปสรรค ครั้งนี้ไปให้ได้นะคะแม่มดส่งกำลังใจให้ยังไงเราเจอกันที่ อี พี สิบสองจุดหนึ่ง ไปเล่นน้ำสงกรานต์กันดีกว่าบ๊ายบายคุณตุล